มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ป่วยใหม่กลับมาทะลุ สองพัน โควิดวันนี้นะคะ เข้าข่าย ATK พุ่งถึง สี่พัน ค่ะ วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบค รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ประจำวันนะคะว่า เบื้องต้นมีผู้ป่วยใหม่ สองพันสองร้อยหกสิบสาม ราย ผู้ป่วยในประเทศนะคะ สองพันสองร้อยห้าสิบเก้า ราย ผู้ป่วยที่มาจากต่างประเทศ สี่ ราย ผู้ป่วยสะสม สองล้านสองแสนหกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบห้า ราย ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ หายป่วยกลับบ้านนะคะ วันนี้ สองพันหนึ่งร้อยเก้า ราย หายป่วยสะสม สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสองร้อยเก้าสิบเก้า ราย ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ผู้ป่วยที่กำลังรักษาตัวอยู่นะคะ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ราย เสียชีวิตเพิ่ม สิบแปด ราย เสียชีวิตสะสม แปดพันหกร้อยแปดสิบแปด ราย ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนผู้ป่วยปอดอักเสบรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ หกร้อยสี่สิบสี่ ราย และติดเชื้อเข้าข่าย ATK ตรวจ สี่พันสองร้อยสามสิบหก รายค่ะ ทั้งนี้เนื่องจากตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา มีการปรับระบบรายงานโดยรายงานเฉพาะผู้ป่วยที่ต้องรับการรักษาในโรงพยาบาล จึงทำให้รายงานยอดผู้ป่วยสะสมมีจำนวนที่น้อยกว่ายอดผู้ป่วยที่สะสมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ